สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับครูสมบัติอีกแล้วนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะอ่านนะคะ อ่านเสริมจากหนังสือนะคะวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่ 3 เรื่อง ลื่นรถสักวานะคะ ตอนที่ 1 นะคะ เราไปดูเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ สักกะวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโรมลม แม้นล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังรมเมินหน้าละอาเอย อันนี้นะคะเป็นบทประพันธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสภณนะคะ ท่านได้แต่งเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับการพูดนะคะ ว่าเราจะต้องพูดอย่างไรพูดจาให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่า บทสักวานะคะหวานอื่นนั้นเป็นอย่างไรนะคะ การพูดเพราะดีแค่ไหนนะคะ ว่าแล้วไปกันเลยค่ะ
รื่นรสสักวา ตอนที่ 1
อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ให้เจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายนั้นเพราะเหน็บ ให้เจ็บใจ
จากบทกลอนที่น้องๆได้ฟัง ตอบได้ไหมคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดนั่นเอง บทกลอนที่สอนเกี่ยวกับการพูดยังมีอีกนะคะ ไปฟังกันเลย
เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหาง แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ ให้เหมาะความ
ได้ฟังและอ่านบทกลอนเกี่ยวกับการพูดกันแล้ว วันนี้ก็เลยขอเอาเรื่องเกี่ยวกับการพูดมาเล่าให้น้องๆฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟัง เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะคะ เริ่มจากคำว่า สักกวา หมายถึง ชื่อกลอนบทหนึ่งที่มีสี่คำกลอน ขึ้นต้นด้วยคำว่า สักกวา และลงท้ายด้วยคำว่า เอย พจมาน หมายถึง คำพูด ถ้อยคำ พยอม หมายถึง ชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ดอกสีขาว ออกเป็นช่อ มีกลิ่นหอม ระอา หมายถึง เบื่อหน่าย รำคาญ หรือหมดกำลังใจเพราะถูกรบกวน หยาม หมายถึง ดูหมิ่น ดูถูก รู้จักคำศัพท์แล้ว ก็ไปฟังเรื่องที่เตรียมมาเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ คุณลุงมีบ้านอยู่ท้ายตลาด สานตะกร้าและกระบุงขายให้พ่อค้า ลุงเล่าให้เด็กๆฟังว่าชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อย และเพลงอีแซว เด็กคนหนึ่งอยากรู้ว่าสักกวาเป็นอย่างไร ลุงจึงร้องสักกวาให้ฟังว่า
สักกวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย
ลุงบอกกับเด็กๆว่า
บทสักวาเป็นบทร้องของเก่า คนสมัยก่อนเขาใช้ร้องโต้ตอบกันเวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่ร้องก็แต่ขึ้นเดี๋ยวนั้น แต่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ร้องกันแล้ว
ลุงถามเด็กๆว่า
รู้ไหมว่าบทสักวาที่ร้องสอนเรื่องอะไร น้องๆคนเก่งลองช่วยเด็กๆคิดทีนะคะ
มาดูกันนะคะ ว่าจะถูกหรือเปล่า บทสักวาที่ลุงกล่าวนั้น สอนเรื่องการพูดที่ว่า ถ้าพูดจาไพเราะ ก็จะมีคนชอบ แต่ถ้าพูดหยาบคาย ก็จะไม่มีคนชอบ ฟังเรื่องเกี่ยวกับการพูดแล้ว คราวนี้ถึงเวลาที่น้องๆคนเก่งจะได้ทำกิจกรรมกันแล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาเสร็จแล้ว ไว้ครั้งหน้าเราจะมาดูเรื่องการพูดกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ บทสักวานะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ท่องนะคะ บทสักวาข้างล่างนี้นี่ค่ะสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะท่องนะคะ ท่องแล้วก็ อ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ ถ้าอ่านไม่ได้เนี่ยก็เปิดย้อนวิดีโอไปดูใหม่นะคะ วันนี้เอาแค่อย่างเดียวคือให้อ่านนะคะ แล้วเนี่ยอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังก็ได้ หรือ เปิดของคุณครูนะคะ เปิดย้อนดูวิดีโอของคุณครูนะคะ เรื่องของการอ่านเรามาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโรมลม แม้นร้อนรามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังรมเมินหน้าละอาเอ่ยนะคะ เด็กๆอ่านนะคะ อ่านหลายๆครั้งเดี๋ยวนักเรียนก็อ่านได้เองนักเรียนก็จะท่องได้นะคะ วันนี้คุณครูขอจบแค่นี้ สวัสดีค่ะ